แมวตัวนี้ดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ ให้เขาทำอาหารให้แขกทาน เห็นปลาหมึกตกลงบนพื้น โดยไม่ได้ตั้งใจ หยิบขึ้นมาโดยไม่ได้เอาไปล้าง ย่างต่อ แล้วเอาไปเสิร์ฟต่อหน้าแขก ทำให้เด็กผู้หญิงเห็นแล้วพูดไม่ออก คุณไม่ชอบปลาหมึกจริงๆ ทำให้ฉันเห็นแล้วตกใจจนพูดไม่ออกเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ขี่รถไฟฟ้าโดยไม่สวมหมวกกันน็อก และยังขับเร็วเกินกำหนด ถูกตำรวจจราจรปิดไว้ ตรวจสอบแล้วพบว่าไม่มีใบขับขี่ ฉันไม่ใช่มนุษย์คิดว่าไม่ต้องมีใบขับขี่ต่อไปต้องขี่จักรยาน ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ พวกเขาไปทำงานพาร์ทไทม์ด้วยกัน ช่วยคนไล่นกที่ขโมยปลา หลังจากนั้นได้ค่าตอบแทนไม่น้อย แต่เมื่อเด็กหญิงถามหาค่าแรงของตัวเอง เขากลับให้เหมาเดียว ถ้าให้เธอไปเธอคงใช้หมดแน่ๆ ที่เหลือให้ฉันดูแลเอง เห็นผู้หญิงไม่ยอมแน่นอน เธออยากให้เขาคายส่วนของเธอออกมา แต่เขากลับปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ผู้หญิงโกรธจนตาโต โชคดีที่แมวมีจิตใจดี เขาเก็บลูกไก่ได้ไม่กี่ตัวที่หลังเขา กลัวว่าพวกมันจะเจออันตรายจึงเก็บมา ตั้งใจจะเลี้ยงพวกมันให้โตแล้วขายให้ร้านเนื้อ ผ่านไปไม่กี่วันเขาส่งลูกไก่ที่โตแล้วกลับภูเขา ลูกไก่พาเขาไปที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ข้างในกลับมีสิ่งที่น่าทึ่ง ในส่วนที่ลึกมีห้องเล็กๆ กบตัวใหญ่กำลังนอนหลับสนิท หลังจากลูกไก่แนะนำ ปีศาจทั้งสองรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานาน เกือบจะสาบานเป็นพี่น้องกัน ที่แท้กบตัวใหญ่ชอบคนอื่นไปทั่ว ได้พัฒนาสวนสนุกหลายแห่งที่นี่ แมวและกบเล่นน้ำกันอย่างสนุก ที่ว่ามาแล้วไม่ตอบกลับถือว่าไม่สุภาพ กบปีศาจพาเพื่อนมาเยี่ยมแมวปีศาจ แมวปีศาจจึงต้องฝืนใจต้อนรับพวกเขา และพวกเขาก็ไม่ได้เกรงใจ ทำที่นี่เหมือนเป็นบ้านตัวเอง ในขณะนั้นเอง เด็กผู้หญิงนอนไม่หลับจึงออกมา กลางดึกขนาดนี้คุณทำอะไรอยู่ งานเลี้ยงมีใครบ้าง ดังนั้นเด็กผู้หญิงจึงเข้าร่วมงานเลี้ยงด้วย เธอเล่าเรื่องราวที่น่าสงสารของเธอให้ปีศาจฟัง ที่แท้เธอชื่อโฮหลี เมื่อสามปีก่อนเธอสูญเสียแม่ไป และพ่อของเธอก็มีหนี้สินมากมาย ทิ้งเธอไว้ที่วัดเพื่อให้คนอื่นเลี้ยงดู คิดถึงบ้านของตัวเอง เธอทุกข์ใจมาก ทุกครั้งที่อยากร้องไห้เธอจะยืนกลับหัว เพื่อน้ำตาจะได้ไม่ไหลออกมา ปีศาจฟังแล้วรู้สึกซาบซึ้งจนร้องไห้ออกมา ที่แท้โฮหลีอยากจะพูดว่าฉันไม่มีเงินเลย
เหล่าปี
เหล่าปีศาจรู้สึกเห็นใจอีกครั้ง รู้สึกว่าสาวน้อยรู้สึกน่าสงสารมาก ดังนั้นวันถัดมาเขาจึงออกไปทำงาน อยากหาเงินให้โฮหลินมาก แต่มีเพียงปีศาจแมวที่ไม่เชื่อเลย ยังบอกว่าเธอเป็นคนโกหก ทำให้โฮหลินโกรธมาก ปีศาจแมวพบว่าจักรยานของเขาหายไป หาไปหามา สุดท้ายก็พบอยู่ในแม่น้ำ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นฝีมือของโฮหลิน เธอไม่ยอมให้ใครพูดไม่ดีเกี่ยวกับครอบครัวของเธอ เธอคิดว่าไม่มีที่อยู่ที่นี่เลย เมื่อเห็นว่าครอบครัวอื่นมีความสุขกัน จะรู้สึกเศร้าสร้อยมาก เธอเคยมาที่สถานีรถไฟมากกว่าหนึ่งครั้ง แต่ทุกครั้งก็กลับไปด้วยความผิดหวัง คุณกำลังรอใครมาหรือเปล่า ไม่ได้รอ โทรหาพ่อก็ไม่มีใครรับสาย ครั้งนี้คำพูดของปีศาจแมวกระทบใจ ตัดสินใจจะนั่งรถไฟกลับบ้านคนเดียว แต่ค่าเดินทางของเธอไม่พอ ทำได้เพียงลงสถานีที่ไม่คุ้นเคย ไม่เป็นไร เดินไปที่โตเกียวคนเดียวก็ได้นะ เธอเริ่มตื่นตระหนกเล็กน้อย เธอดูระบบนำทาง แต่การดูมือถือไม่ดูทางนั้นอันตราย เผลอไปเหยียบหลุมใหญ่เข้า เธออยากจะปีนออกไป แต่ความสูงของเธอไม่พอ สุดท้ายก็หลับไปในหลุม โชคดีที่กบใหญ่ขุดหลุมมาเจอ พบกับโฮหลินน้อย เมื่อปีศาจแมวมาเจอเธอ เห็นเธอแช่ออนเซ็นอย่างมีความสุข เธอเอาจักรยานของฉันไปใช่ไหม ฉันไม่ได้เอาไป โฮหลินน้อย เธอเป็นคนโกหก เมื่อเผชิญกับการไม่สนใจของโฮหลิน แมวปีศาจรู้สึกปวดหัวเล็กน้อย เขาถามโฮหลินว่าจะให้อภัยเขาได้อย่างไร ให้ฉันยืมเงินหน่อย ฉันต้องไปโตเกียว ดังนั้นปีศาจแมวจึงจำใจต้องเดินทางไปกับเธอ ไม่รู้เลยว่าครั้งนี้ไม่เป็นไร